จ้องไฮเคนวอลคิมเซมาแล้วก็เปิดที่มังกรมาครับทั้ง2ทีมไม่ยอมที่มังกรกัน กระต่ายเอยืนมองอยู่แต่โดนโซนมาฮะตรงนี้หนืดเหนียวเหนียวเป็ดเหนียวเป็ดหนืดและเอ็มบอลเข้ามาเซอร์ไพรส์และจ้ำย่ำกระหม่อมใส่แอนเนตไปเลยครับไม่ได้เน้นมังกรเลยนะเมื่อกี้คุณเห็นได้เลย
เอา หายครับ บอกแล้วว่าหายครับอย่าเผลอโดนฟิกเกี่ยวครับแล้วมีสตันของกระต่ายเอเชนต่อด้วยครับเดสสมอเล่ไปเลยครับ
โอ้โห ไม่มีเสียงอ่ะ นะฮะ
ไม่ทันได้ร้องอ่ะ
ใช่ แต่ก็
มีทั้งฟิกทั้งเฮอริเคนบอลนะ
ใช่ครับแต่ก็คือก็แลกกันไปครับว่าทางเบเกอร์ไทม์ก็ได้ไปครับสำหรับอัลเทอร์ทีฟ ขอคน
เนี่ย ภาพตรงนี้เนี่ยแหละครับ พลังถาโถมเข้าไปนี่วันนี้เอาอีนี่แกมาด้วยความมั่นใจมากนะ
จริง
กล้าเปิดกล้าเล่นทุกตัวเลยนะครับ
วันนี้ดูชัดเจนนะครับสำหรับทาง R1P ฟอร์มดีวันนี้ฟอร์มดี
มาดูอันนี้ก็มีโรอี้นะมันสามารถที่จะกลับไปกลับมาได้ไวอยู่แล้วด้วยนะครับ
โอ้ได้ยินเมื่อกี้นี่เสียงผมได้ยินมาเลยอ่ะฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นคะ จังหวะนี้
เดี๋ยวมันทำต้อง เล่นด้วยระยะที่เป๊ะนะครับไม่เป๊ะโดนโถมมันนี่หยุดยากเหมือนกันนะ
เพราะย่ำประจ่อมทีเดียวผมว่าแตกถ้าอยู่3อยู่4แตกแน่
แล้วเห็น เชียนซีซีเมื่อกี้เห็นได้ชัดอะไม่ได้ขยับอะ
ถ้าอยู่ไม่ครบแบบเอาหน้ามายื่นๆเช็คๆมาสงสัยอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วรองเท้าเป็นแฟลชชีบูทนี่นะโอ้โห ดิ้นยากครับ
ครับ ต้องระวังฮะ แต่ว่าการดับหมิงมันก็เห็นผลอยู่เห็นผลอยู่ขอดึงแล้วเลือดไม่สนเลือดด้วยดึงแบบตัวอีโก้เอานี่ไงอยากได้แล้วลำใส่หน้ามาเลยครับโอ้โหแล้วการเจ้าสุดบอกบังให้บังให้บังให้
โอ้โห
ไม่นี่ไม่ใช่ตัวของอาหมิงแต่คืออาบัง
โอ้อีเลสมั่นใจจัดนะครับ
โอ้ยอีนี่กันให้อีนี่กันให้ <laughs> อาบัง
ยืนยิงใส่เลยนะครับเมื่อกี้นี่อีนี่การให้นี่ก็ถ้าไม่การก็แย่อยู่
โอ้โห อีนี่กันให้ อีนี่กันได้นะจ๊ะ โอ้โหไปชัดเจนเกินครับดีฟอกนะฮะ โอ้โหกระตุกจิตกระชากใจโอ้แล้วความผิดพลาดตรงนี้จะโดนลงโทษครับไปแล้วฮะทิ้งดีกว่า
แลกฝั่งครับ
โอเคแลกกัน แต่ต้องระวังนะ <laughs> กะเล่นที่เผลอแหละคิดว่าไม่เอาหูเดินหน้ายัดเฉยเลย
ได้ก่อนด้วยเอาที่ทารอนโยกไปว่ามีคิดว่าจะเอาสองป้อมเลยไหมล่ะ
เอาดิเฮ้ยไวกว่านะเฮ้ยเหลี่ยมแสบอยู่แล้ว teleport มาด้านล่างแล้วครับไปตัด buff แดงไปหนึ่งฮะ
ตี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 แล้วก็ไปแล้วจ้ามันไม่มีตัวผลักออกหลุมอย่างที่บอกครับ โอ้ได้เลือดเยอะกว่านะครับทางด้านของทารอนครับ
ครับ เฮ้ยแต่ทารอนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดีนะถึงแม้ว่าด้านล่างมันจะดูไม่ได้เป็นไปตามที่คิดไว้นะครับ แต่ก็ยังสวิงไปเล่นบนก่อนได้อยู่ได้ครึ่งด้วยนะไม่เร็วนะไม่เร็วนะไม่เร็วนะ
ใช่ This is a plan ครับข้ามฝั่งอย่างไวเลยครับ
ไม่แย่ไม่แย่
พอกันดีนะครับ เกมนี้
เหมือนคิดมาก่อนแล้วเนาะแบบประมาณถ้าชั้นล่างฉันไม่ได้ฉันก็เตรียมรอข้างบนแล้วโอเคมีแผน A แผน B นะแผน A แผน B
แล้วตัว ริกเตอร์ไม่ใช่ตัวเคลียร์ไวขนาดนั้นด้วย
พอมันโดนมาแบบโดน3โดน4เนาะมันก็แบบว่ายืนมอง <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรเข้าไปก็ตายนะครับ แล้วมารอเข้ากลางต่อหรือเปล่าตอนนี้เรายากไปหน่อยครับ เริ่ม